เอาละคุณผู้ชมและตอนนี้แขกรับเชิญทั้งสองท่านก็มานั่งอยู่กับเราแล้วนะครับท่านแรกเธอเป็นดารานักแสดงสาวสวยคุณตุ๊กตาศศิกาสุวรรณราชและก็อีกท่านหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับคุณปัทมาพรอินพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเลย
ครับพี่ตุ๊กตาครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะฮะพี่ตุ๊กตาไปรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ยังไงครับ
โอเค ขอเท้าความนิดนึงแล้วกันนะคะด้วยความที่ตุ๊กตาเองเนี่ยต้องบอกตรงว่าเป็นคนผิวคล้ำนะคะเป็นคนผิวสองสีแล้วก็
อืม ดูไม่ออกเลยนะครับ
ดูไม่ออกเลยใช่ไหมคะดูไม่ค่อยแตกต่างอ่ะคือจริงๆเป็นคนผิวสองสีแล้วก็ด้วยความที่เราทำงานเนี่ยอยู่กับไฟอยู่กับแดดตลอดเวลาแล้วก็จะเป็นคนที่แบบคือไม่ขาวแต่ก็ต้องใส
ใช่ครับ ครับผม อ่าครับ
เราก็เลยต้องเข้าสปาบ่อยๆแล้วก็ตุ๊กตาเสียเงินกับการทำสปาเนี่ยทุกๆอาทิตย์แล้วก็เป็นเงินที่จำนวนหลายพันบาทนะคะต่ออาทิตย์แล้วก็จนเข้าสปาไปไงนะคะคือเริ่มแรกต้องบอกว่าแรกๆมันก็โอเคนะคะพอเริ่มออกหลังจากที่เราทำสปาเสร็จเราก็จะโอ้ผิวเรานุ่มจังเลยผิวเราเนี่ยเราใสจังเลยแต่หลังจากออกมาได้สักไม่นานนะมันก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยผิวเราแห้งกร้านนะเริ่มมีความแห้งกร้านเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยละเอียดมันไม่ค่อยเนียนนะคะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
อืม
จนเราก็มีเพื่อนๆแนะนำใช้ oil สิอาบน้ำเสร็จลองใช้ oil ชโลมตัวดูสิพอใช้
อ่า
oil ก็รู้สึกว่าโอเคผิวชุ่มชื่นขึ้นแต่ผิวชุ่มชื่นแต่ว่าผลที่ตามมาก็คือเวลาเราใส่เสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็
ครับ ครับ
คราบของน้ำมันมันก็ติดเสื้อผ้าคราบน้ำมันติดเสื้อผ้าแล้วก็ทำให้เนื้อตัวเราเนี่ยเหนียวเหนอะหนะนะคะ
อ่า ครับ
ครับ
ก็หลังจากนั้นเอ๊ะจะทำยังไงดีจนมีพี่คนหนึ่งที่รู้จักเขาก็แนะนำนะคะตัวนี้เลยนะคะเป็น Milk Oil Spa นะคะพี่บอกเฮ้ยเหมือนทำสปาอยู่บ้านเลยยิ่งเราเป็นคนชอบทำสปาบอกไว้เลยว่าครั้งแรกที่ทำก็จะเห็นได้เลยว่าผิวของคุณเนี่ยนุ่มขึ้นใสขึ้นเราเฮ้ยจริงเหรอพี่มันก็
ครับ อืม
oil เหมือนกันป้าเดี๋ยวมันก็ต้องแบบเหนียวเหนอะหนะบอกเฮ้ยลองดูเดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูเขาก็เลยทำให้ดูนะคะก็คืออยากจะบอกว่าเป็น
ใช่ อ่า ครับ
oil ที่ผสมกับน้ำนม
อ่า
นะคะเป็นการประสานตัวรวมกันซึ่งเหมือนเราได้อาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะคะ
อืม
อืม
คือทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นด้วยนะคะก็เลยหลังจากนั้นมาเนี่ยตุ๊กตาก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดเลยคือ
อืม
Milk Oil Spa ก็คือเหมือนทำสปาอยู่ที่บ้านใช้ได้ทุกวันแล้วก็หลังอาบน้ำเรา
อ๋อ อืม
อืม
รู้สึกว่าผิวตัวเองดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
ครับผมทีนี้ถามพี่ปันบ้างดีกว่า
ค่ะ
ว่าตัว Milky Oil Spa ตัวนี้เนี่ย มันทำยังไงถึงทำให้ผิวพรรณของคนเราเนี่ยเปลี่ยนและขาวนวลนุ่มได้ขนาดนี้ครับ
ค่ะคือตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดนะคะจากดอกคาร์เนชั่นแล้วก็ดอกแคทริยานะคะ
อืม นะฮะ
ค่ะแล้วก็ผสมด้วยวิตามินอ e นะคะ
อืม
นาโนนะคะตัวนี้จะทำให้ซึมซาบนะคะเข้า
โอ้โห
ค่ะ
กับผิวได้ไวมาก
อืม
ครับ
เลยนะคะแล้วก็เห็นผลชัดเจนได้ภายในแค่นับ1
ครับ
ถึง 10เอง
อ่า
นะคะ
ถึงบอกว่าเปลี่ยนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
คือเวลาเราอาบน้ำปุ๊บเนี่ยหลังจากที่เราอาบน้ำเห็นบอกว่าเช็ดตัวพอแห้งหมาดๆแล้วก็ทาด้วยผลิตภัณฑ์
คือมันมีอยู่2วิธีนะคะ
ครับ
เช็ดตัวให้แห้งหมาดๆแล้วก็ทาเป็น oil นะคะ
ครับ
ทาเป็น oil ให้มันชุ่มชื้นทั้งตัวใช่ไหม
อืมครับ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
คะน้องตุ๊กตานะคะเสร็จแล้วนะคะก็ทิ้งไว้นะคะแล้วก็มาชโลมด้วยน้ำ
อืม
น้ำ
เปล่าใช
อ่า
อื
่เพื่อให้มันเป็นน้ำนม
ม
ครับ
นะคะหลังจากนั้นนะคะก็
ครับ
ค่อยไปล้างออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อา
ก็คือเหมือนกับว่า มันใช้เวลาไม่นานนะก็คือ
ครับ
ค่ะ
หลังจากเราอย่างที่เราบอกว่าอาบน้ำเสร็จใช้ได้ทุกครั้งนะคะอาบน้ำเสร็จปั๊บก็ชโลมไว้เลยทั้งตัว
ฮะ ครับ
นะคะชโลมไว้ทั้งตัวเสร็จแล้วทิ้งไว้สัก10 นาที
อืม
อ่า
แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยมาชโลมแล้วก็ลองนวดคลึงเบาๆนะคะ
อืม
ครับ
ก็จะกลายเป็นน้ำนมเลยจะกลายเป็นน้ำนมสีขาวหลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็ค่อยล้างตัวอีกทีหนึ่งนะคะแล้ว
อืม
อื
อืม
ก็ผิวก็จะเหมือนเราเพิ่งทาโลชั่นมา
ม
ใช
เลย
่
ซึ่งถ้าเราพูดอย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ไม่เชื่อใช่ไหมครับน้องทอมฉะนั้นเราให้คุณตุ๊กตาอาบน้ำโชว์ตรงนี้เลยดี
ครับผม
เอาน้ำชอบ
ไหม
อ่า
เอาตายแล้วนะติดเลทเลยนะ <laughs> ติดเลทเลยนะ
จริงเหรอครับไม่เป็นไรครับรายการเราเซ็นเซอร์ได้ถ้าคุณตุ๊กตาพร้อมนะ
อ๋อ ชอบตรงนี้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้เดี๋ยวคุณตุ๊กตากับพี่ปันเนี่ยจะสาธิตให้คุณผู้ชมได้เห็น
ครับ
ค่ะ
กันจะๆในรายการเลยใช่ไหมน้องทอม
อ่า
อืม
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมถ้าผมอธิบายไปก็ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับเราไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับ
ค่ะนะคะขอมือค่ะ ดูนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน
อ่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือ oil spa ของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะหอมมากเลยค่ะลองดมดูนะคะ
ขอดมหน่อยได้ไหมครับ
นะคะตัวนี้กลิ่นกุหลาบ
ได้ค่ะหอมไหมคะ
นี่คือกลิ่น
กลิ่นกุหลาบ
มีทั้งหมดกี่กลิ่นครับ
สามกลิ่นค่ะ
สามกลิ่นสีเขียวนี่กลิ่นอะไรครับ
ค่ะ อันนี้ราชาวดี
อื
ราชาวดี
ม
ค่ะ
ส่วนน้องทอมหยิบสีเหลืองสิครับกลิ่นอะไรครับนะ
อันนี้โมกนะคะ
อ๋
นี่
อ๋อกลิ่น
อ
โมก
โมก
ค่ะ
คือสามารถเลือกได้ว่าจะชอบกลิ่นไหนครับ
เป็นกลิ่นไทยๆถูกค่ะ ใช่ค่ะใครชอบกลิ่นไหนนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นสปาจริงๆนะคะ
อืม
ไม่ใช่ perfume ไม่ใช่หัวน้ำหอมนะคะที่หากว่าเราใช้เป็นนานๆแล้วจะมีกลิ่นเหม็นนะคะ
อืม ครับ
อืมครับ
ตัวนี้มีแต่กลิ่นติดทนนานนะคะแล้วก็สร้างความชุ่มชื้นนะคะตรงนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์
นะครับ
นะคะ อันนี้นี่คือถ้าเราชโลมธรรมดานะคะก็อาจจะเป็นทำเหมือน oil บำรุงผิวธรรมดานะคะตัวนี้บำรุงผิวธรรมดาแต่ถ้าหากว่า
ครับ
ชโลมไปสักพักหนึ่งนะคะ
ครับ
หรือหลังจากอาบน้ำเสร็จเราชโลมแบบนี้
ครับ
มันจะเป็นสีน้ำนมเลยคุณชายเชื่อไหม
อ๋อ เหรอครับ
น้องทอมเชื่อไหมคะนี่ค่ะเห็นเป็น
มันเป็น
oil อย่างนี้นะคะถ้าชโลม
ครับ
ครับ
ธรรมดาก็คือเหมือนเราทา oil ธรรมดาทั่วไปนะคะแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เขาโดนน้ำนะคะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นน้ำนมทันทีเลย
อืม
นะคะ
อืม
นี่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าจากออยก็กลายเป็นน้ำนม
เป็นน้ำนมเลยใช่เนี่ยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ
อืม
อันนี้หรือว่าถ้าบ้านมีอ่างนะคะหลังจากที่อาบน้ำแร่แล้ว
ค่ะแช่เลย
เอาตัวนี้ไปแช่เลยเป็นแช่น้ำนมได้เลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ นะคะแล้วก็ทิ้งไว้สัก5 นาที10 นาทีนะคะแล้วแต่เวลาจริงๆแล้วอยากจะให้สัก10
ครับ
นาทีนะคะ
ครับ
มันจะได้ซึมเข้าไป แต่ว่าจริงๆของเรานะคะนับแค่10 วินาทีก็ขาวขึ้นแล้ว
ผิวคุณก็เปลี่ยนแล้วนะครั่บเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะครับน้องทอม
ใช ค่ะใช่
นะครับใครอยาก
เข้าสปาใช่ค่ะ
ทำสปาก็ทำได้เลย
ถูกค่ะเข้าสปายังไม่ใช้เวลาไวขนาดนี้เลย
อืม
ครับ
นะคะ
เพราะทุกวันนี้ถ้าเกิดไปสปาจริงๆเนี่ยต้องใช้เวลาเกือบทั้งวัน
เกือบทั้งวัน
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรกันเลย
ใช่อย่างน้อยครึ่งวันก็คือ
อ่า
เริ่มแรกแต่ขัดผิวขัดสปาอู้สารพัดนะคะเยอะ
อืม
ค่ะค่ะ
ครับ
แยะอันนี้แค่ประมาณ10
แค่นี้เอง
วินะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้แล้วเราก็มาเช็ดดูนะคะ นี่นะคะ
ความรู้สึกของคุณตุ๊กตาเป็นไงบ้างครับ
มันจะรู้สึกเย็นสบายค่ะและที่สำคัญเนี่ยคือกลิ่นของตัวเนี้ยค่ะทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ในสปาจริงๆเพราะด้วยกลิ่น
ผ่อนคลายมากขึ้น
ที่มันอ่อนแล้วก็รู้สึกหอมแล้วก็จะรู้สึกได้ทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้คือผิวจะนุ่มขึ้นเลยค่ะพี่ชาย
อืม
ค่ะลอง
ผิว
อืมครับ
จับดูนะคะ
เดี๋ยวให้เทียบสองข้างว่ามี
ไหนลองโอ้โห
นะคะ
ความใสใสขึ้นจริงๆใช
แตกต่างกันเลยนะครับ
ครับ
่
อืม
ดูกระจ่างใสขึ้น
ใช
ใสขึ้น่แล้วก็เนียนนะคะแล้วลองจับดูค่ะคุณชายลองจับดู
ฮะ ครับ
นิ่มมาก
นิ่มนิ่ม
นะคะ
อ่า
และนุ่ม
นิ่มและนุ่ม
จับได้นะคะแต่อย่าคิดอะไรเออ
เออ ก็ไม่อยากจะคิดอะครับเพราะว่าอิจฉาเดี๋ยวอยากทดลองดูได้ไหมครับพี่ปานเดี๋ยวเกิด
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วยอ่ะคนละฝั่งอ่ะเดี๋ยว
แบบว่าใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ไม่เอาของผู้ชายคนเดียวก็ได้ครับ
อ่ะของพี่ชายโอเค
ลองดูลองดู
ตามวิธีการใช้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะก็แค่ชโลมลงไปนะคะ
นะครับ สมมติเราชโลมนะครับ
โอเคค่ะก็แค่ นวดเบาๆนะถ้าการที่เรานวดเนี่ยมันจะช่วยอย่างหนึ่งค่ะพี่ชายคือมันจะซึมซาบเข้าผิวได้เร็ว
อืม ครับผม
นะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็
แล้วก็เอาผ้า
ใช่แต่จริงๆเนี่ยเราควรจะรอไว้สัก10 นาที
โอเคครับ
นะคะแต่ว่าอันนี้เราแค่ให้เห็นความสาธิตื
อ ม
อืมครับ
นี่มันจะเป็นน้ำนมเลย
โอ้โห
ค่ะเป็น oil แล้วก็น้ำนมในตัวนะคะซึ่งสินค้าตัวนี้ของเรานี่บอกได้เลยว่าล้ำหน้านะคะ
ครับ นะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่ชอบเข้าสปา
ค่ะ
เราอาจจะไปก็ได้แต่เราก็สามารถนำผลิตภัณฑ์ของเรา Milky Oil Spa ไปให้ที่ร้านเขาทำให้เราโ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ้โหดีมากเลย
นี่นะคะเราก็เช็ด
ที่นวดก็ได้นะคะที่เขานวดสปาค่ะใช้เป็นของ
อืม อ๋อครับ
อืมครับ
เรานะคะหลังจากนวดเสร็จปุ๊บนะคะปกตินี่เราจะต้องไปล้างน้ำ
ครับ
พี่ชายลองจับดูว่าผิว
ออกแล้วมันจะไม่มีน้ำนม
อยากเอามาเทียบดูไหมครับ
นุ่มไหม นี่ค่ะความใส
เห็นไหมคะ
โอ้โหคนละเรื่องกันเลย
ใส่เลยนะคะ
ใช่ค่ะแตกต่าง
ถ้าพูดง่ายๆว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจสปาเจ้าของร้านเสริมสวย
อ่า ครับ
ค่ะ
อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปวางไว้ในร้านแล้วก็บริการลูกค้า
ครับผม
ทำยังไงครับพี่ปานเนาะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะค่ะก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
อืมครับ
ค่ะ
เพราะอยากจะบอกว่ามีราคาทั้งขายส่งขายปลีกเพราะว่าตุ๊กตาเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเปิดร้านสปาร้านเล็บตุ๊กตาก็ใช้
อืม
product ตัวนี้เหมือนกันซึ่งมันทำให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าเนี่ยชอบมากเพราะว่าหนึ่งด้วยกลิ่นที่หอมนะคะแล้วก็ครั้งแรกที่ใช้คือเห็นผลจริงๆว่าผิวมันนุ่มขึ้นลื่นขึ้นตอนนี้มี
อืมครับ
อืม
โปรโมชั่นอะไรบ้างคะพี่
ตอนนี้นะคะเรารับสมัครตัวแทนทั่วประเทศนะคะ
รับสมัครตัวแทน
อื
ค่ะ
ทั่วประเทศนะครับ
มครับ
แล้วนะคะ เวลานี้ถ้าโทรมาเวลานี้นะคะเรามีราคาพิเศษให้
ครับ อื
โอ
หลักร้อย้นะคะหลักร้อยต้นหลักร้อยนะคะ
ม
ต้นทุนใช่ไหม
ราคาต้นราคาไม่แพงมากนะคะรับรองได้เลยว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยวันนี้นะคะราคาที่เราขายอยู่ทั่วไปนะคะอยู่ที่430
อืม ครับ
บาทเท่านั้นเอง
โอ้โห
430 บาทต่อขวด
ใช่ค่ะต่อขวดนะคะใช่ค่ะ
ไม่แพงเลย แล้วใช้ได้ นานด้วย
นานมาก
ค่ะ
ขวดหนึ่งได้ปริมาณประมาณ
ครับ
อุ้ยใช้ได้กันว่ากันเป็นครึ่งปีมั้งคะ
โอ้เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ต้องใช้เยอะเลย
ค่ะ มันใช้นิดเดียวค่ะ
ใช่ใช้นิดเดียว
แต่ว่าถ้าคุณแบบว่าอยากจะขาวเร็วขาวไวใช้วันละ3
อ่า
เวลา
เออ
อันนั้นก็
<laughs> อาบน้
มา
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ำอีก
อะไรอีกเรื่องหนึ่ง
นะคะใช่ค่ะ
เรื่องหนึ่ง คุณทอมสนใจบ้างไหมครับ
ก็ คือทอมมีปัญหาครับเป็นทอมเป็นคนแพ้ง่ายครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะมีส่วนประกอบไหนที่ทำให้ไม่แพ้บ้างครับ
ส่วนตัวประกอบนะคะของเรานี่เป็น natural 100% นะคะตรง
อืม
อืมครับ
นี้ค่ะไม่มีเคมีปลอดภัยค่ะนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็แม้กระทั่งหัวน้ำหอมที่เราใช้ก็เป็น
อืมปลอดภัย
natural 100% นะคะตรงนี้จะไม่มี
อืม
อืม
ปัญหาและที่สำคัญนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเพิ่งเริ่มเปิดตลาดสำหรับสินค้าตัวนี้นะคะ
ครับ
ก็จะมีพิเศษนั่นก็คือรับสมัครตัวแทนและจะมีส่วนลดเยอะมากนะคะยังไง
โอ้โห
อ๋อครับ
สนใจก็ติดต่อมา
คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับอย่างที่เราบอกว่าสามารถเอาไปดำเนินเป็นธุรกิจของคุณเองได้โดยวิธีง่ายๆมากนะครับแค่โทรเข้ามาแล้วก็สั่งผลิตภัณฑ์หรือสมัครเป็นตัวแทนก็ได้คุณตุ๊กตาประทับใจยังไงบ้างครับกับ
ตาม ค่ะ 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 ค่ะ
ประทับใจค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
oil ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นสารสกัดนะคะจากเมล็ดทานตะวันด้วย
อ้าว
นะคะทำให้รู้สึกแบบคือเรารู้อยู่แล้วว่าสารสกัดจากเมล็ดทานตะวันเวลาเราทานน้ำมันพืชหรืออะไรพวกนี้ที่เป็นสารสกัดจากเมล็ดทานตะวันคือ มันจะดีต่อสุขภาพอยู่แล้วตอนนี้ก็ดีต่อผิวเราด้วยและที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าใช้ครั้งแรกแล้วมันเห็นผลแล้วมันได้ผลจริงๆว่าผิวคุณนุ่มขึ้นนะคะแล้วก็ด้วยกลิ่นอ่อนๆที่ติดคือไม่ต่างอะไรกับพี่กุลทองนะคะเดินไปไหนนี่แบบว่าตัวหอมเลยไม่ต้องใช้น้ำหอ้มเลยนะคะ
ครับ โอ ทุกวันนี้หอมมากนะครับ
หอมมากค่ะหอมจริงๆนะคะยิ่งโสดยิ่งหอมด้วยนะ
อ่าอยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมหรือเปล่าครับคุณตุ๊กตาทีนี้อยากให้พี่ปันฝากอะไรทิ้งท้ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นิดนึงนะครับ
นะคะ
ค่ะ
ข้อดี
ข้อดีของตัวนี้คือมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนกับโลชั่นทั่วๆไป บางคนบอกว่าผิวแห้งกร้านอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมคะถ้าตัวนี้นะคะเราใช้ไปถ้าหากว่าเราใช้โลชั่นธรรมดาทั่วไปนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ก็เวลาเราออกแดด
ฮะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะ ขึ้นนะคะมันเขาเรียกว่ามัน
อืม
อ๋อกลิ่นมันจะระเหยขึ้น
จะขึ้น ใช่กลิ่นแล้วก็ตัวที่ครีมอะค่ะที่มันเหนียวอะค่ะมันก็จะขึ้นเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ขี้ร้อนนะคะ
อืม ฮะ
ครับ
ปกติเวลาเราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยหลังจากที่เรามีปัญหาตรงนี้ปุ๊บนะคะก็เลยทางให้ทางท่านประธานนะคะ
ครับ
ท่านวิจัยตัวนี้ออกมาเพราะเป็นผลงานวิจัยของบริษัทโดยตรงเลย
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
ก็คือผิวสามารถชุ่มชื้นได้ทั้ง
ครับ
ถูกค่ะ
วันอืม
ผม
ก็แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะไงคะ
ครับ
แล้วนะคะความแห้งกร้านนะคะแล้วก็เกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ใต้ร่มผ้า
ครับผม
นะคะที่มันเป็นรอย
ขาหนีบต่
ขาหนีบจัก
ใช
างๆรอย่
แร้อา
ค่ะ
แผล
ครับ
นั่นแหละค่ะตรงนั้นนะคะ หายค่ะ
เรียกได้ว่าใช้ได้ทั้งตัวนะคะเวลาหนูชโลมเนี่ยนะคะก็คือชโลมทั้งตัวเลยตั้งแต่คอลงไปเลยก็คือชโลมทิ้งไว้ใน10
อืม
นาทีหลังจากนั้นก็อย่างที่บอกเราก็โอเคอาบน้ำทำความสะอาดแล้วก็เราจะเห็นผลได้เลยว่าผิวเรานุ่มจริงๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยใครที่สนใจอย่างที่มีบอกไว้นะคะถ้าใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะหรือเพราะอย่างที่เราบอกมีทั้งค้าส่งแล้วก็ค้าปลีกด้วยนะคะตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้
ครับ อืม
ค่ะ
ด้วย
หรือจะทดลองฟรีก่อนก็ได้นะคะของเราทางเรายินดีนะคะ
อ่า ทดลองฟรีได้
ครับ
ค่ะ
เลยนะครับ
ทดลองฟรีได้เลย
ค่ะ
ฮะเอานะครับสำหรับเรื่องราวดีๆของเราก็ มีมาพร้อมให้กับท่านผู้ชมเสมอ
ครับผมนะครับนอกจากนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าทำสปาเองแล้วที่สำคัญล่าสุดโดยเฉพาะวงการนางงามนะครับ
ครับผม
อืม
เคยสังเกตไหมบางคนเนี่ยเวลาจะส่งนางงามเข้าประกวดเนี่ยหรือน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
อ่า
ทำไมฉันอยากมีผิวขาวสวยเนียนใสเหมือนพวกดารานักแสดงจังเลยหรือพี่เลี้ยงนางงามทั้งหลายเนี่ยบอกว่าอุ๊ยจะส่งนางงามทั้งทีเนี่ยต้องพาเขาไปขัดตัวทำผิวหมดเงินไปหลายหมื่น
ค่ะ ใช่
วันนี้ลงทุนแค่
อ่า
30 บาท
ครับ
430 บาทคุณ
ค่ะ
เป็นการลงทุนที่คุ้มมาก
จะได้มี อาจจะได้รับตำแหน่งนางงามผิวเนียนก็ได้
เออ เพราะว่าอย่างที่บอกนะขวดหนึ่งใช้ได้ครึ่งปีไม่มันไม่ใช่ที่แบบว่าเห็นขวดเล็กๆแบบนี้ทุกคนคิดอุ้ยเดือนหนึ่งก็คงหมดแล้วแน่เลยแต่จริงๆไม่ใช่เพราะ
เออ
อืมครับ
ว่าปริมาณที่ใช้ต้องบอกว่าปริมาณที่ใช้นี่
นิดเดียว
สองสามหยดเองนะตะกี้
ใช้นิดเดียว ใช่สองสามหยดคือแล้วผิวที่มันออกมาคือมันเห็นจริงๆนะคะโดยที่มันไม่ได้เป็นการที่แบบว่าเหมือนหลายๆคนจะเห็นครีมที่บอกอุ้ยทาแล้วขาวเลยใช่มันเป็นครีมพอกไง
อืม
คือทาแล้วขาวเลยคือมันพอกคุณอาบน้ำล้างออกก็เหมือนเดิมก็เป็นผิวปกติเหมือนเดิมแล้วที่ยังทำให้ผิวคุณแห้งขึ้นด้วย
อ่าใช่ครับ
อืม
นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะได้ผิวที่นุ่มชุ่มชื่นราคาประหยัดใช้ได้ในระยะเวลาที่นานและที่สำคัญนะคะคือใช้กันได้ทั้งครอบครัวเหมือนกับว่ามีสปาอยู่ในบ้านเลยนะคะ
ครับ
อืม
ด้วยกลิ่นหอมๆนะคะ
อ่า
อ่า
ฮะ
ของดอกไม้ไทยๆด้วย
อ่ามีดอกอะไรบ้างครับคุณตุ๊กตา
นะคะก็คือจะมีสารสกัดเนี่ยต้องบอกว่าในขวดนี้นะคะนอกจากจะเป็นสารสกัดจากเมล็ดทานตะวันนะคะน้ำมันจากเมล็ดทานตะวันนะคะมีสารสกัดจากดอกคาร์เนชั่นนะคะดอกแคทริยารวมไปถึงนะคะมีวิตามินอ
ครับ
e นาโนด้วย
โอ้โหอยากถามพี่ปันนิดนึงนะครับว่าแล้ววิตามินอ
อื ม
e นาโนเนี่ยแตกต่างจากวิตามินอ e ทั่วไปยังไงครับ
ค่ะนาโนนะคะวิตามินนาโนก็จะซึมซาบเข้าผิวได้ไวนะคะ
ครับ อืม
ทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นได้ไวขึ้นกว่าปกติ
อ๋อ ซึมลงได้อย่างรวดเร็วใช่
ใช่
ถูก
ไหมครับ
มีการ
ค่ะ
เพราะ
ครับ
ตอบรับที่ดี
ปกติเนี่ยเวลาเราทาครีมเนี่ยเราจะสังเกตว่าครีมไม่ได้ซึมเข้าไปใต้ผิวของเรา
ใช่
ค่ะ
มันจะ อะไรนะฉาบอยู่ข้าง
ใช่เคลือบผิว
อ่
บนเคลือบอยู่
ใช่
า
ข้าง
ค่ะ
ใช่ครับ
บน อ่า
เคลือบผิวอันนี้จะซึมซาบลงไปเลยนะ
โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับรีบโทรกันเข้ามาเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์มีสินค้าจำนวนจำกัดจริง
และแน่นอนครับสำหรับทางเลือกของคนอยากสวยอยากใสนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณสองสาวผู้ใจดีที่มาเล่าเรื่องดีๆให้กับพวกเราฟังครับ
ค่ะ
ๆครับผมขอบคุณพี่
ครับ
ค่
ปานขอบคุณตุ๊กตา
ขอบคุณค
ะค่ะขอบคุณนะคะ
มากครับขอบคุณครับ
รับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และแน่นอนครับคุณผู้ชมวันนี้เวลาของรายการของเราก็หมดลงไปแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าเราจะนำสาระดีๆอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปลองก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ